ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับทาง Socialcam และก็ทาง Facebook และก็ YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมโต้ง เมืองศรีครับสิมา ร้องเพลงให้ฟังจักเพลงกันเลยกันนะครับ เพราะว่า บ่ได้ลงวิดีโอโดนเติบแล้วนะครับ เอาฟังนะฮะ พอหอมปากหอมคอเนาะนะครับเพลงนี้ครับ เพลงที่โด่งดังของไอแมนมณีวันนะฮะ เหตุผลน้ำเน่า นะครับ พิเศษขี้เมากันเลยกันนะครับขี้เมาทั้งหลายข้อเราคาวเนาะ
เมา จนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดฮักเฮา สำลักเหตุผลเน่าๆคำว่าเราเข้ากันไม่ได้ หมื่นพันเหตุผล ที่คนจะหาทางไปสามคำที่เธอฝากไว้ ก็คือเจ็บเจียนตายเจ็บเจียนตาย เมา จนฮ้องไห้ หยดน้ำตาพุ่งในน้ำเหล้า เมื่อมองดูรูปสองเรา ก้อนความเหงาเข้าตามหัวใจ วันที่คืนคม พัดลมยังไหวอาลัย ก้มหน้าและไม่ยอมสาย คงเสียใจที่ฉันเจ็บอย่างนี้ ขอให้ไปดีสดเหล้าแก้วนี้แด่เธอกับเขา เหตุผลน้ำเน่าเข้ากันไม่ได้ เลิกใช้เสียที บ่นเหมือนคนบ้ากับขวดสุราคือเพื่อนยามนี้ ยกเหล้าขึ้นซดอีกทีฟังเจ็บครั้งนี้ไว้กับแก้วสุดท้าย เมา จนฟิวขาด วันที่เธอตัดขาดฮักเฮา แสงดวงอาทิตย์ยามเช้า ปลุกขี้เมาตื่นจากฝันร้าย เก็บกวาดเหตุผล ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ นับจากนาทีนี้ไป จะดูแลหัวใจตัวเอง
เหตุผลน้ำเน่าขอบคุณครับสวัสดีครับ